การเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย ได้ดำเนินงานตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สำหรับโรงเรียนและสถานศึกษาดังนี้ โรงเรียนได้ดำเนินการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการบริหารโรงเรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาตามลำดับ เพื่อหารือและทำความเข้าใจ การเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ซึ่งได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการ ศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือสบค ระดับโรงเรียนขึ้น เพื่อบริหารจัดการเรื่องดังกล่าวโดยตรง โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย ได้ผ่านการประเมินไทย Stop COVID Plus ตามเกณฑ์การประเมินตนเองทั้ง 6 มิติ 44 ข้อ คือ มิติที่ 1 ความปลอดภัยจากการลดการแพร่เชื้อโรค มีการจัดเว้นระยะห่างอย่างน้อย 1-2 เมตร เช่น ที่นั่งในห้องเรียน ที่นั่งพัก โรงอาหาร โดยติดสัญลักษณ์แสดงระยะห่างชัดเจน มีมาตรการให้นักเรียน ครู บุคลากร และผู้เข้ามาติดต่อในสถานศึกษา ต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย มีการตั้งจุดคัดกรอง และจุดล้างมือด้วยสบู่และน้ำ บริเวณทางเข้าออกโรงเรียน จัดวางเจลแอลกอฮอล์สำหรับใช้ทำความสะอาดมืออย่างเพียงพอ และใช้งานได้สะดวก มีการปรับปรุงห้องเรียนให้มีสภาพการใช้งานได้ดี สามารถเปิดประตูหน้าต่าง ระบายอากาศถ่ายเทสะดวก มีการจัดสภาพแวดล้อมบริเวณภายในโรงเรียนให้สะอาดและปลอดภัย มิติที่ 2 การเรียนรู้ มีการติดป้ายประชาสัมพันธ์ การปฏิบัติตนเพื่อสุขอนามัยปลอดภัยจากโรคโควิด -19 มีการจัดหาสื่อความรู้การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 สำหรับประกอบการเรียนการสอน การเรียนรู้นอกห้องเรียนในรูปแบบของสื่อออนไลน์และสื่อสิ่งพิมพ์ มิติที่ 3 การครอบคลุมถึงเด็กด้อยโอกาส มีการจัดเตรียมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยสำรองสำหรับนักเรียนที่ต้องการใช้ มิติที่ 4 สวัสดิภาพและการคุ้มครอง มีแผนเผชิญเหตุและแนวปฏิบัติรองรับ กรณีมีผู้ติดเชื้อในสถานศึกษา และมีการซักซ้อมการปฏิบัติอย่างเข้มงวด มีเอกสารคู่มือมาตรฐานการปฏิบัติงานเป็นขั้นตอน ประจำห้องพยาบาล มิติที่ 5 นโยบาย มีนโยบายเน้นการปฏิบัติตามมาตรการสุขอนามัยส่วนบุคคล 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม เป็นลายลักษณ์อักษร โดยโรงเรียนได้จัดทำประกาศมาตรการการเฝ้าระวัง ป้องกัน และควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และมิติที่ 6 การบริหารการเงิน โรงเรียนมีแผนงานโครงการที่รองรับการดำเนินกิจกรรม การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เช่น กิจกรรมปรับปรุงอาคารสถานที่ กิจกรรมซ่อมบำรุงสาธารณูปโภค กิจกรรมส่งเสริมสิ่งแวดล้อม และกิจกรรมงานอนามัยโรงเรียน เป็นต้น ปัจจุบันครู นักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย ได้รับวัคซีนครบโดสแล้วแต่ละกลุ่มดังนี้ ผู้บริหารรับวัคซีนครบโดสแล้วจำนวน 100% ข้าราชการครูรับวัคซีนครบโดสแล้วจำนวน 96.46% ลูกจ้างประจำรับวัคซีนครบโดสแล้วจำนวน 100% ครูพิเศษรับวัคซีนครบโดสแล้วจำนวน 95.56% แม่บ้านนักการภารโรงรับวัคซีนครบโดสแล้วจำนวน 83.33% นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพรับวัคซีนครบโดสแล้วจำนวน 75% และนักเรียนรับวัคซีนครบโดสแล้วจำนวน 96.70% สรุปครูนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยได้รับวัคซีนครบโดสแล้วจำนวน 92.43% โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยมีสถานที่แยกกักตัวในโรงเรียนสำหรับรองรับการดูแลรักษาเบื้องต้น จัดให้มีการทำงานแบบ Small Bubble โดยมีคำสั่งให้บุคลากรมาลงเวลาปฏิบัติราชการที่โรงเรียนร้อยละ 25 ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในทุกวันทำการ มีการทำความสะอาดจุดสัมผัสร่วมและห้องน้ำมีอากาศถ่ายเทตลอดเวลา มีอุปกรณ์ตรวจ ATK เพียงพอสำหรับตรวจครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษาในวันแรกที่เปิดเรียน มีมาตรการให้ครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน มีการเขียนบันทึกไทม์ไลน์ของตนเองทุกวัน และมีการปฏิบัติตามมาตรการ DMHTTA อย่างเคร่งครัด โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยได้ดำเนินการทำแบบสอบถามความคิดเห็นของผู้ปกครองและนักเรียนเกี่ยวกับการเปิดเรียนแบบ on-site ซึ่งมีจำนวนผู้ตอบแบบสอบถามแบ่งเป็นผู้ปกครองจำนวน 1,796 คน นักเรียนจำนวน 2,943 คน รวมจำนวนผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมด 4,739 คน สรุปผลการสำรวจข้อมูลพบว่าผู้ปกครองและนักเรียนเห็นด้วยกับการเปิดเรียนแบบ on-site จำนวน 3,432 คน คิดเป็นร้อยละ 72.42 ไม่เห็นด้วยกับการเปิดเรียนแบบ on-site จำนวน 1,307 คน คิดเป็นร้อยละ 27.85
ชีวิต ทุกชีวิตมีคุณค่า ใช่รอชะตา วาสนานำไป
วันแรกของการไปโรงเรียน ถือเป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับเด็กทุกคน เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นที่พาพวกเขาก้าวเข้าสู่โลกของการเรียนรู้และการเติบโต โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย พร้อมเป็นส่วนสำคัญ ในการสนับสนุนให้นักเรียนกลับสู่การเรียนรู้ในโรงเรียนอย่างเต็มรูปแบบด้วยการสร้างพื้นที่ปลอดภัยบนวิถี New Normal